ซึ่งสรุปการดูแลโรคเกาต์นะคะคืออย่างที่บอกมาตั้งแต่ต้นมันมีปัจจัยที่เป็นปัจจัยที่เราเลี่ยงไม่ได้นะคะเป็นเรื่องของข้อจำกัดของอายุวัยนะคะแต่ส่วนที่เราดูแลได้คือส่วนของการควบคุมทั้งหลายนะคะ ซึ่งเราจะทำอะไรได้บ้างคือเราจะต้องคุมอาหารนะคะลดการรับประทานอาหารที่มีพิวรีนสูงลงนะคะนอกจากนั้นนะคะเราจะต้องหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ หรือเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของน้ำผลไม้หรือน้ำอัดลมหรือเครื่องดื่มอะไรก็ได้ที่เติมน้ำตาลเยอะๆอะค่ะทุกอย่างเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนไปเป็นยูริกทันทีนะคะถ้าเรากินในปริมาณที่เกินนะคะ ถัดมาคือลดการรับประทานเนื้อสัตว์ที่มากเกินไปนะคะ เพราะว่ากลุ่มของเนื้อสัตว์ มันเป็นกลุ่มที่มีพิวรีนนะคะไม่ว่าจะอยู่ในระดับ สูงหรือปานกลางแต่ถ้าเรากินในปริมาณมากอะค่ะยังไงมันก็เกินนะคะในแต่ละมื้อนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ลดคืออาหารที่มีไขมันสูงนะคะเพราะว่าตัวไขมันเนี่ยจะไปทำให้ลดการขับออกของยูริก ดังนั้นการขับออกมันไม่สมดุลเวลาเรารับเข้าแล้วขับออกน้อยยังไงก็เกิดการคั่งนะคะอันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องระวังคือเราบอกไปแล้วว่ายูริก ตัวพิวรีนเนี่ยที่มันอยู่ในเกณฑ์ต่ำเนี่ยมีไขมันจากพืชด้วยถูกไหมคะ เรากินได้เนาะพิวรีนต่ำแต่ว่า ในที่นี้ก็คือถ้าคุณกินเยอะมันจะทำให้การขับออกเนี่ยลดลงนะคะดังนั้นพิวรีนก็จะคั่งอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็เลี่ยงด้วยนะคะนอกจากเนื้อสัตว์แล้วก็ไขมันที่สูงก็ต้องเลี่ยงเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นจากพืชจากสัตว์เหมือนกันหมดนะคะคือลดการขับออก ของพิวรีนของยูริกนะคะ ดื่มน้ำให้มากๆนะคะดื่มน้ำให้มากก็คือไปช่วยในการเอาออกนะคะชะล้างออกทำให้ไตทำงานดีขึ้นนะคะก็จะสามารถเอาตัวยูริกที่มันเกินในเลือดออกได้นะคะเหมือนเรา ทำความสะอาดอะนะคะช่วยเติมน้ำเข้าไปทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ควบคุมน้ำหนักตัวแล้วก็โรคร่วมอื่นๆนะคะเพราะว่าถ้าน้ำหนักตัวเราอยู่ในมาตรฐานนะคะแล้วก็ไม่เกิดการแบบ กดอยู่แล้วสมมุติว่ามันเริ่มอักเสบแล้วแต่เราไปมีน้ำหนักเกินด้วยมันก็อาจจะเป็นไวขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็โรคร่วมก็อย่างเช่นเบาหวานความดันไขมันนะคะถ้าเราคุมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโรคเกาต์ก็จะดีไปด้วยนะคะโดยเฉพาะไตนะคะถ้าไตดีเกาต์ก็จะดีนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ไตเสียเกาต์ก็ไปด้วยนะคะมันจะมาคู่กันนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรก่อนอีกโรคหนึ่งจะตามมาทันทีนะคะถ้าเราคุมได้ไม่ดีนะ ถัดมาก็คือติดตามผลการรักษาอย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ถ้าจำเป็นจะต้องทานยาก็จะต้องเป็นยาที่แพทย์เป็นคนระบุเท่านั้นนะคะแล้วก็พยายามอย่าชะล่าใจ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะคะเพราะว่าพอโรคมันไม่กำเริบอ่ะเราก็จะเข้าใจว่ามันโอเคแล้วนะคะแต่พอมัน ถึงเวลาปุ๊บมันเป็นขึ้นมาเนี่ยคือมัน ไม่มีใครเจ็บเท่าที่คุณแบบว่าต้องทรมานอยู่นะคะเพราะฉะนั้นคืออย่าชะล่าใจทุกครั้งที่ไปตรวจนะคะก็จะต้องทำตามที่คุณหมอบอกนะคะแล้วก็พยายามควบคุมยังไงก็ได้ให้มันอยู่ในระดับที่ปกติไปเรื่อยๆนะคะมันจะได้ไม่มีอาการกำเริบแล้วก็ที่สำคัญนะคะใดๆก็ตามที่พูดมาทั้งหมดเรื่องของพิวรีนใดๆก็ตามเนี่ย มันเป็นเคสเฉพาะคนคือโดยภาพรวมเนี่ยพิวรีนมันปริมาณเท่านี้แหละตามชนิดของอาหารแต่ว่าในบางคนเนี่ยจะไวกับอาหารที่ต่างกัน สมมุติว่าก้อยบอกว่า กินไก่เนี่ยไม่มีผลหรอกมันเป็นพิวรีนแบบกลุ่มปานกลางคุณกินได้ บางคนกินได้จริงค่ะไม่มีปัญหาเลยแต่บางคนเนี่ยแตะไม่ได้เลยนะคะกินปุ๊บวันรุ่งขึ้นปวดแบบ <laughs> ปวดแบบ จากเดิมเนี่ยนอนอยู่ปกติเนี่ยพอตื่นเช้ามาคือเดินไม่ได้เฉยนะคะบวมขึ้นมาทันทีเลยนะคะหรือบางคนเนี่ย กินไก่ไม่มีปัญหา กินอะไรก็ได้แล้วอยู่ดีๆมาจบที่แตงกวา
อืม
ก็มีค่ะก็คือกินแตงกวาปุ๊บวันรุ่งขึ้นเดินไม่ได้เลยนะคะ
ยูริกสูง
เพราะฉะนั้นคือมันไม่ได้ระบุไงคือมันไม่ได้ฟิกว่า คุณจะต้องตาม pattern นี้เสมอเพียงแต่ว่าคุณแค่รู้ว่ากลุ่มเนี้ยควรระวังแล้วคุณลองไปปรับของคุณในส่วนหนึ่งดูว่าถ้าคุณกินตามเนี้ยแล้วคุณมีปัญหาอะไรไหม โดยส่วนใหญ่ก็จะไม่มีนะคะยกเว้นบางคนที่มันไวจริงๆถ้าสมมติว่าคุณรู้แล้วว่าเมื่อวานเนี่ยคุณกินแตงกวาผิดไปอย่างหนึ่งจากเดิมที่เราไม่เคยกินเนี่ยแล้ววันรุ่งขึ้นปวดนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นไปอย่าแตะมันนะคะอย่าแตะมันไม่ต้องไปลองซ้ำนะคะเพราะว่ามันจะปวดหนักมากๆนะคะ แล้วก็ปวดแล้วก็ทรมานกันหลายวันนะคะกว่าจะหายแล้วที่สำคัญอย่างที่บอกว่าเวลามันปวดแล้วมันมาพร้อมไข้นะคะอันนี้ยิ่งทรมานเข้าไปใหญ่เลยนะคะ แล้วก็อย่าไปบีบอย่าไปนวดอย่าไปเค้นมันนะคะถ้ามันปวดนะคะหรือแบบว่าเอ้ยแบบเริ่มมีอาการนิดๆเนี้ยแล้วก็ไปนวดนวดมันนะคะกระตุ้นมันเข้าไปใหญ่เลยนะคะมันจะยิ่งคือไอ้พวกผลึกพวกเนี้ยนอกเหนือจากที่มันไปเกาะแล้วเนี่ยถ้ามันอยู่รวมกันนานๆนะคะมันจะแตกเป็นผง คือแตกเป็นผงแล้วก็กระจายอ่ะมันก็จะพื้นที่มันก็จะกว้างขึ้นนะคะ ดังนั้นอย่าไปแตะอย่าไปบีบอย่าไปนวดมันนะคะ แค่จริงๆมันถามว่ามันแค่บรรเทาปวด ใช่มันเป็นการบรรเทาปวดเหมือนเราแบบรู้สึกผ่อนคลายอะค่ะแต่ถามว่า ขยับอะ แค่ขยับทีเดียวก็ปวดลั่นไปหมดแล้วอะค่ะโดยส่วนใหญ่คือถ้าถามพี่โดนพี่โดนน่าจะบอกว่าอยู่นิ่งๆเถอะครับ <laughs> ใช่ไหมคะ คืออย่าไปขยับมันเลยนะคะเพราะมันเจ็บมากนะคะ สำหรับหัวข้อในวันนี้มีใครอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
มีคำถามจากในไลฟ์นะครับ
ค่ะ
คุณส้มถามว่าถ้าไม่มีประจำเดือนเพราะตัดมดลูกแบบนี้เกาต์จะมาไวขึ้นไหมคะ
ใช่ค่ะคือถ้าสมมุติว่าเป็นผู้หญิงที่จริงๆแล้วเนี่ยวัยมันไม่ได้หมดประจำเดือนคือตามอายุแล้วอะค่ะวัยไม่ได้ถึงช่วงหมดประจำเดือนแต่ว่ามีเหตุอื่นๆเช่นอาจจะแบบประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะฮอร์โมนมีปัญหาระดับฮอร์โมนไม่ดีหรือว่ามีการผ่าตัดเอามดลูกเอารังไข่ต่างๆออกแล้วหมดประจำเดือนไปนะคะแล้วฮอร์โมนมันไม่ปกติ มันก็จะมีเรื่องของเกาต์ได้ไวขึ้นนะคะแต่ถ้าคุณหมอมีการให้ยาฮอร์โมนอยู่นะคะเพื่อเลี้ยงให้สภาพมันปกติเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นเคสที่ ไม่มีปัญหาก็ได้ก็คือยูริกขึ้นตามทั่วไปนะคะไม่ได้ส่งผลเสียเพราะว่ามันควบคุมเรื่องด้วยเรื่องของฮอร์โมนถ้าหมอมีการให้ยาก็ไม่มีปัญหาค่ะ
แล้วคุณป้อมนะครับปลาไหลมีพิวรีนสูงไหมคะ
ถ้าเป็นปลาไหลนะคะตามที่ดูข้อมูลมาเนี่ยตัวปลาไหลเนี่ยไม่ได้มีพิวรีนในปริมาณที่สูงนะคะสามารถทานได้คือตัวที่ต้องกังวลถ้าเป็นกลุ่มของปลาน้ำจืดคือปลาดุกนะคะนอกนั้นก็กลุ่มปลาทะเลก็จะระวัง3ตัวก็คือปลาซาดีนนะคะปลาอินทรีแล้วก็ จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นปลากระตับปลา
ไส้ตัน
ไส้ตันเนาะ มีใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะปลาหมึกอยู่ในกลุ่มกลางค่ะใช่ คือถ้าสูงเนี่ยจำแค่2ตัวพอที่มีเปลือกคือหอยกับกุ้ง
กุ้ง
ปูอยู่กลางนะคะหอยกับกุ้งเท่านั้นแค่2ตัวนะคะที่อยู่ในสูง
บางคนเป็น เป็นเกาต์แล้วก็มาลงไต แล้วไตเสื่อม โดยรวมแล้วก็คือต้องดูแลอาหารในส่วนไหน
อ๋อ
ก่อน
ถ้าสมมติว่ามีทั้งไต ทั้งเกาต์รวมกันใช่ไหมคะ
บางคนก็บอกว่าเป็นกรดยูริกสูงก่อนแล้วก็ค่อยมาลงไตเสื่อม
อ่า ค่ะ
แล้วบางคนก็เป็นไตเสื่อมแล้วก็ค่อยมาเจอเกาต์เป็นกรดยูริกสูงเลย
แล้วค่อยไปเป็นยูริกสูงใช่ไหมคะ คือจริงๆแล้วอย่างที่แจ้งไปตั้งแต่ต้นว่าสองโรคเนี้ยมันใครมาก่อนมาหลังอ่ะส่วนใหญ่จะมาคู่สมมติว่าเป็นโรคใดโรคหนึ่งแล้วเพราะว่า
กันได้
ขั้นตอนมันก็คือ ยูริกคั่งสมมติว่ายูริกคั่งยูริกคั่งก็อาจจะเกิดจากไตที่มันเสื่อมแล้วขับออกไม่ได้ก็ได้
อืม
หรือมาจากการที่ไตมันเริ่มเสื่อม ไตมันเริ่มเสื่อมแล้วยูริกก็เลยคั่งอย่างเงี้ยค่ะคือมันเป็นเหมือนไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันอะไรประมาณนั้นนะคะคือเป็นปัญหาอย่างนี้เรื่องอาหารก็คือไปคู่กันเลยถ้าสมมุติว่าคุณเป็นทั้งสองโรคคุณก็ต้องคุมทั้งสองเรื่องโดยหลักเนี่ยเราจะเอาไตเป็นเกณฑ์นะคะคือไตเนี่ยโดยส่วนใหญ่คือ มันต้องคุมเยอะอยู่แล้วแต่เราแค่เพิ่มบางข้อที่ยูริกที่จะมีปัญหาก็คือพิวรินสูงอย่างเช่นว่า ใน เวลาเราดูแลโรคไตเราให้เขากินแตงกวาได้ถูกต้องไหมคะแตงกวากินได้เนาะผักน้ำเยอะไม่มีปัญหาแต่พอเป็นเกาต์ปุ๊บ
อืม
มีเมล็ดอยู่ข้างในคนนี้อาจจะไวก็ได้
อืม
อาจจะแสลงอาจจะแสลงนะคะเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นว่าเขาก็จะกลายเป็นคนที่กินอาหารโรคไต ที่กินแตงกวาไม่ได้ หรืออาจจะมีบางอย่างที่ต้องคุมเพิ่มเช่น คุมไตและ แต่ว่า จะมาคุมเรื่องของเกาต์ต่อก็อาจจะเริ่มเลือกว่าเอ้ยฉันไม่กล้ากินพวก เนื้อไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออันเนี้ยมันเป็นอย่างที่บอกว่ามันแสลงเนาะก็ต้องระวังกันเป็นชิ้นๆเป็นอย่างๆไปนะคะ
อืม
แต่โดยทั่วไปเนี่ยถ้าคุมไตได้อะค่ะคือถ้าคุมอาหารตามโรคไตได้เนี่ยโรคเกาต์ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ นะคะมันจะครอบคลุมกว่าคือมันเป็นกลุ่มที่ต้องคุมเยอะกว่าค่ะเกาต์เหมือนเป็นสับเซตแล้วก็แบบมีหน่อเล็กๆอีกนิดหน่อยที่เราต้องดูเป็นบางตัวแล้วก็คุมเพิ่มไปนิดนึง แต่ถ้าแสลงเมื่อไหร่ก็ตัดเลยนะคะ
กินปลาถ้าเกิดว่าเป็นไตกินปลาได้เกือบทุกชนิด
กินปลาใช
แต่ว่าพอเป็น่เกาต์กินได้บางชนิด
ใช่
เป็นปลาน้ำจืดดีกว่า
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ก็เว้นบางตัวคือจริงๆปลามันก็กินได้เกือบทุกตัวนะมีเว้นแค่แบบ5-6ตัวเองอะ
อืม อืมอืมอืม
ซึ่งเป็นถ้าสมมติว่านับเป็นปลาที่เป็นเนื้อเนื้อแค่ประมาณ4ตัวเองที่เราต้องระวังนอกนั้นก็กินได้นะคะไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นยังไง ปลากับไข่ก็ยังเป็นกลุ่มที่เราแนะนำให้ทั้งเกาต์ทั้งไตกินได้เนาะเพียงแต่เราต้องเลือกชนิดที่เกาต์เขางดเว้นแค่นั้นเองค่ะ
อันนี้บางคนกรดยูริกสูงแต่ไม่ปวด
เป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะอะไร
เพราะว่า เวลากรดยูริกสูงอะค่ะมันอยู่ในช่วงที่ระบุว่ามันเริ่มสะสมแต่มันไม่ได้บอกว่า100 คนของคนที่ยูริกสูงจะต้องมีอาการปวดมันเพียงแค่ 10-20% เองที่เขาจะเริ่มกำเริบ ถึงแม้ว่ายูริกจะสูงมานานนะคะอย่างที่บอกว่าจริงๆมันอาจจะอยู่ในระยะที่เป็นระยะ2อะระยะที่ไม่มีอาการกับระยะที่เป็นซ้ำแบบนานๆเป็นทีปีนึงเป็นครั้งอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่ได้นึกถึงโรคเกาต์แต่ว่าจริงๆคุณน่ะกำลังแบบเขาเรียกอะไรเหมือนกำลังก่อพายุอยู่อ่ะ
กรดยูริกสูง
คือเหมือนแบบว่าค่อยๆสะสมไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนถึงช่วงที่มันเปลี่ยนระยะจากระยะไม่มีอาการจนกลายมาเป็นระยะเรื้อรังแล้วตอนนั้นคือทีนี้ไม่จบแล้วค่ะ
อื
มันไปแล้วไปเลยคือปวดแล้วก็ปวดตลอดกาลนะคะจนกว่าคุณจะคุมอาหารให้ยูริกมันลดจนกระทั่งแบบผลึกมัน
ม อ่ะ
หายอะค่ะมันก็จะหายปวดนะคะเพราะฉะนั้นไอ้ที่ตรวจมาแล้วยูริกสูงเนี่ย
อืม
ก็ให้พึงระวังแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าโอ้ยที่คุณไม่ปวดเนี่ยแสดงว่าคุณไม่เป็นไม่ใช่นะคะ
อืม อืมอืมอืม
ถ้าคุณไม่ปวดถ้าคุณไม่ปวดมันอาจจะสะสมอยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นระวังไว้นะคะ
ปัจจัยเสี่ยงของเรื่องนี้มันก็คืออยู่ที่อายุด้วยป่ะ
ใช่ค่ะผู้ชายก็คือมากกว่า40
กว่า40
ก็จะเริ่มเป็นส่วนผู้หญิงก็คือหลังหมดประจำเดือนหรือว่าอายุ50ขึ้นไปก็จะเริ่มเป็นได้มากขึ้นเขาเรียกว่าพบบ่อยขึ้นใช่ครับพี่นอนค่ะ
กรณีกรดยูริกที่บอกว่าไปข้างที่ไต
อืม
มากๆแล้ว
ไตเสื่อม
บางทีก็บอกว่าเป็นนิ่วในไตมันจะมีเปอร์เซ็นต์สูงมากน้อยแค่ไหนหรือว่าจำเป็นต้อง
คือ ตัวผลึกใช่ไหมคะ
เป็นนิ่วทุกครั้งครับ
อืม
ตัวผลึกเนี่ยเวลาเป็นนิ่วในไตอะค่ะมันมีผลึกหลายตัวไม่ใช่เฉพาะยูริกอย่างเดียวยูริกก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เป็นนิ่วในไตก็ได้หรือนิ่วในไตอาจเกิดจากผลึกของพวกออกซาเลตก็ได้คือเป็นสารตัวอื่นไม่ใช่สารที่มาจากยูริกอย่างเดียวเพราะฉะนั้นคือถามว่า มันเป็นสาเหตุไหมคือมันเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดนิ่วในไตได้แต่ไม่ใช่ทุกเคสคือถ้าคุณเป็นเกาต์ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องเป็นนิ่วในไตเสมอไปเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่ามันไปตกผลึกที่ไหน
มันมีไปตกผลึกที่ไต
ถ้ามันไปใช่คือถ้ามันไปตกผลึกที่ข้อคุณก็จะปวดข้อแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันไปตกผลึกอยู่ในไต
แล้วปวดอืม
มันก็จะก่อตัวเป็นนิ่วทันที นะคะเพียงแต่ว่านั่นแหละเราไม่รู้ว่าเราจะเป็นกลุ่มไหนเพราะฉะนั้นก็คุมยูริกไว้ให้ดีที่สุดแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ต้องระวังก็คือกลุ่มออกซาเลตแต่ว่าออกซาเลตเนี่ยอันนี้คือเพิ่งอัปเดตมาว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้มาจากอาหารซะทีเดียวอาจจะมีอย่างอื่นร่วมด้วยนะคะแต่อันนี้อาจจะแบบเดี๋ยวไว้ค่อยรีวิวแล้วมาพูดในอันถัดๆไปก็ได้เพราะว่าออกซาเลตก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เราก็เมื่อก่อนเราเคยกลัวเนาะแบบกินอันนี้แล้วแบบจะเป็นนิ่วในไตอะไรเงี้ยแต่เขาเริ่มมีการวิจัยใหม่ๆอะค่ะว่ามันไม่ได้มาจากตัวนี้อย่างเดียวคุณไม่ต้องกลัวมันมีแบบอย่างอื่นมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ทีหลัง
พวกนิ่วนี่ถือว่าในอย่างนิ่วในไตนี่ถือว่าเป็นอันตรายร้ายแรงมากไหมครับ
ใครนะนิ่วในไตเหรอคะอันตรายไหมจริงๆมันก็คือการทำให้เซลล์มันถูกทำลายอะค่ะคือเรานึกถึงผลึกที่เราบอกว่ามันเป็นเข็มใช่ไหมคะอ่ะพอถ้าผลึกตัวเนี้ยเป็นผลึกจากออกซาเลตมันก็ไม่ได้เป็นเข็มนะหน้าตามันอาจจะเป็นลูกกลมๆหรือเป็นอะไรก็ตามแต่ว่ามันไปอุดสมมติว่ามันไปอุดตรงท่อกรวยไตหน่วยเซลล์ตรงนั้นนะคะก็จะเสีย
นิ่วในไต
เหมือนเลือดไม่ไปเลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะฝ่อเปอร์เซ็นต์มันจะลดสมมุติว่าเคยทำงานอยู่ 80% พอไอ้กรวยไตตรงส่วนเนี้ยหายไปวงหนึ่ง มันอาจจะเหลือ 60อย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันดับแล้วคือมันอาจจะดับไปเลยก็ได้แต่ถ้าสมมุติเป็นยูริกปุ๊บเป็นกรดของยูริกปุ๊บมันอาจจะเป็นผลึกแหลมๆที่ไปทำให้เซลล์พวกนั้นอักเสบ พออักเสบปุ๊บมันอาจจะฝ่อก็กรณีคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าอาจจะสร้างความเสียหายได้มากกว่า เพราะว่ามันมีความแบบคมของมันนะมีแบบว่าลักษณะผลึกที่ต่างกัน
ลงเยอะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะในหัวข้อของเรื่องของโรคเกาต์นะคะก็เป็นอีกหนึ่งโรคนะคะที่ไม่ได้
ต้องตามปก
อาจจะไม่ได้อยู่ ในความใส่ใจของหลายๆคนนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่โรคที่แบบว่าอุ้ยเป็นแล้วแบบมี อาจจะถึงแก่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่มันแบบทรมานมากนะคะถ้าเป็นนะคะแล้วก็ มันแต่ว่าโรคพวกนี้อย่างที่แจ้งไปว่าถ้าเป็นโรคอื่นเนี่ยเราไม่หวังให้มันหายใช่ไหมคะแต่โรคเกาต์เนี่ยมันหายได้นะคะคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปรับพฤติกรรมนะคะปรับการดูแลต่างๆนะคะคุณสามารถลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคนี้ได้แล้วก็ถ้าคุณเป็นแล้วคุณสามารถหายขาดได้เลยนะคะถ้าคุณปรับให้มันดีขึ้นนะคะดังนั้นจึงอยากมาเน้นย้ำนะคะให้ทุกคนแบบหันมามองโรคเกาต์บ้างนะคะซึ่งจริงๆโรคเกาต์ก็มันจะไปควบคู่กันอยู่แล้วนะคะดังนั้นก็ยังไงดูแลเกาต์นะคะก็อย่าลืมดูแลโรคอื่นๆด้วยนะคะรวมถึงเกาต์ด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ตั้งใจฟังนะคะแล้วก็ ถ้าใครมีคำถามสงสัยในเรื่องอื่นๆนะคะก็สามารถถามสอบถามก้อยผ่านโดยตรงได้เลยนะคะหรือว่าถ้าใครแบบสนใจอยากจะให้แบบหาข้อมูลเรื่องไหนมาพูดคุยกันนะคะก็แจ้งก้อยมาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ